แต่ในความเงียบงันนั้น อยู่ๆมีเสียงคร่ำครวญเบาๆจากลูกหาบที่บาดเจ็บ และวัวควายที่หายไปในป่าที่ไม่ได้กลับมา ตั้งแต่เช้าวันนั้น เมื่อผีกระหังพระบินหายไป เหลือไว้เพียงความเสียหายสาหัสและลานพักที่กระจัดกระจายเหมือนซากหมู่บ้านหลังภัยลมพายุ ล้อเกวียนแตกเป็นเสี่ยงๆกระสอบข้าวสารถูกฉีกกระจุย และวัวควายครึ่งฝูงที่หายไปในความมืดเมื่อคืน นายฮ้อยคำพาเดินดูรอบๆประเมินความเสียหาย แต่อนิจจาวัวควายหายไปตั้งครึ่ง ยอมขาดทุนไปเสียแล้ว ด้วยสีหน้าที่ลูกหาบไม่ค่อยได้เห็นบ่อยนัก ทุกคนที่เหลือรอดต่างกลับมารวมกลุ่มกันไม่กี่คน จากนั้นนายฮ้อยคำพาจึงเอ่ยสั้นๆ อย่าช้า รีบต้อนวัวควายที่เหลือให้ได้ แล้วออกจากดงนี้ให้ไวที่สุด ก่อนฟ้าจะเปลี่ยนสีอีก จากนั้นพวกเขาเร่งเก็บสัมภาระที่พอจะเหลือ บางคนยังสั่นระริกจนหยิบของไม่ติด บางคนยังมองป่าทางด้านหลังอย่างหวาดระแวง ราวกับจะเห็นผีกระหังกลับมาอีกครั้ง ซึ่งแน่นอนทีเดียวไม่มีใครอยากอยู่แม้แต่นาทีเดียว อยู่ๆมีค้างคาวตัวเล็กบินโฉบไปมาเหนือหัว ในระหว่างที่ขบวนกำลังจะเคลื่อนตัวพ้นแนวป่า ทุกคนชะงักงันหันไปมองพร้อมกัน และในเสี้ยววินาทีนั้นเอง มีค้างคาวตัวเล็กตัวเดียวเท่านั้น บินปรี่ลงต่ำ ราวกับถูกบังคับด้วยแรงอาถรรพ์บางอย่าง มันพุ่งเข้าปากลูกหาบหนุ่มคนหนึ่งที่ชื่อบักคงแบบฉับไวเสีย จนคนนั่งมองยังไม่ทันจะร้องเตือน บักคงสะดุ้งเฮือกล้มทั้งยืน มือจิกคอเหมือนหายใจไม่ออก ดวงตาเบิกโพลง สองเท้าถีบพื้นหญ้าอย่างรัวๆ เสียงครางของเขาสั่นหวน นายฮ้อยคำพาเห็นภาพต่อหน้า แล้วสั่งเสียงแข็งขึ้นมาทันที จับมันไว้ อย่าให้มันดิ้น เร็วๆ ลูกหาบสามคนรีบกระโจนเข้ากดตัวบักคงไว้ แต่บักคงกลับมีแรงผิดมนุษย์มนา จนแทบจะสลัดทั้งสามคนหลุดไปตอนนั้น ในทีแรกทุกคนคิดว่าสำลักค้างคาว แต่สิ่งที่เกิดขึ้นถัดจากนั้นมันเกินกว่านั้นมาก ในปากของบักคงเริ่มกระตุกเกร็ง เหมือนกำลังจะสำรอกอะไรออก แต่แทนที่จะอาเจียน เขากลับกลืนค้างคาวลงไปเสียดื้อๆ